สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด โควิด ระทึก การเมืองระอุ รัฐบาลบิ๊กตู่แขวนอยู่บนเส้นด้าย จะไม่มีวันยอมแพ้ ต่อสงครามครั้งนี้ ไม่ลดละเลิก ล้มความพยายาม ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาใดๆ และจะสู้จนกว่าเราจะเอาชนะได้ ข้อความข้างต้นจากโพสต์ Facebook ของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งชัดเจนว่าเป็นการออกมาส่งสัญญาณไม่มีวันถอยไม่ลาออก สวนทางกับเสียงเรียกร้อง และกระแสกดดันของคนในสังคมที่ต่างเห็นพ้องต้องกันว่า ต้องการให้บิ๊กตู่ ถอยฉากออกมาจากเก้าอี้นายก เพื่อเปิดทางให้คนที่มีความรู้ความสามารถขึ้นมานำพาประเทศสู้กับไวรัส โคโรนาหรือโควิด -19 ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดในขณะนี้เป็นไปอย่างหนักหน่วง และไม่มีวี่แววว่าจะทุเลาลง ยังคงมีผู้ติดเชื้อเฉียด 10,000 คนต่อวัน ขณะที่ผู้เสียชีวิตเพิ่มจำนวนเข้าใกล้หลัก 100 คนต่อวัน ที่สำคัญมีภาพความรันทดของผู้ติดเชื้อที่ไม่มีเตียงรักษานอนรอความตายจนสุดท้ายเสียชีวิตคาบ้าน แม้รัฐบาลจะมีการออกแบบการแบ่งเตียง แนวทางการกักตัวที่บ้าน แต่การเข้าถึงผู้ป่วย ในชุมชนยังไม่ทันท่วงที ขณะที่จำนวนเตียงรักษาไม่สมดุลกับยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่มีจำนวนสูงเกือบเท่าตัว ผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านต่อวัน จึงทำให้ปัญหาเรื่องเตียงรักษาไม่เพียงพอเป็นเรื่องที่แก้ไม่ตก ดังนั้นจึงกลายเป็นภาพสะท้อนความล้มเหลวที่ย้อนมาถึงบิ๊กตู่ที่ตอกย้ำการบริหารจัดการที่ผิดพลาด จนทำให้คนไทยต้องตายคามือแบบรายวัน ยังไม่รวมกับความ สับสนโอลหม่าน ดราม่าวัคซีน ทั้งปัญหาเรื้อรังเรื่องจำนวนวัคซีนไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ส่วนการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมของรัฐบาลก็ยังไม่สอดคล้องกับความรุนแรงของสถานการณ์การแพร่ระบาด จนทำให้ภาคเอกชนอย่างหมอบุญทนรอไม่ได้จนประกาศจัดหาวัคซีนเข้ามาเอง แต่ก็ยังไม่รู้ถึงวิธีการที่จะชัดเจน ตลอดจนประสิทธิภาพของวัคซีนที่มีในประเทศที่สร้างภูมิคุ้มกันต่อสายพันธุ์เดลต้าได้ในอัตราที่ต่ำจนน่าใจหาย จนเรียกได้ว่าชีวิตนี้ชีวิตคนไทย แขวนอยู่บนเส้นด้ายอย่างแท้จริง และยังต้องมาเป็นหนูทดลองจากการปรับสูตรฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อท่ามกลางคำถามเรื่องความปลอดภัยและประสิทธิภาพจนกลายเป็นการเพิ่มภาระความกังวลของประชาชนให้หนักอึ้งยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนการบริหารจัดการวัคซีนก็ยังคงย่ำแย่อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการจัดลำดับความสำคัญของกลุ่มที่ควรจะได้รับวัคซีนเป็นอันดับแรก ทั้งในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัว รวมถึงกลุ่มแรงงานที่เสี่ยงจะนำเชื้อไปแพร่กระจายในบ้านสู่คนในบ้านในครอบครัว ซึ่งรัฐบาลจะต้องบริหารจัดการวัคซีนในสองส่วนนี้ควบคู่กันไปอย่างมีความสมดุล เพื่อให้ตอบโจทย์กับสถานการณ์ขณะที่การบริหารวัคซีนแอสตราเซเนกาในประเทศที่มีการส่งออกไปต่างประเทศจำนวนมาก สวนทางกับสถานการณ์ภายในประเทศ ปัจจุบันมีวัคซีนเพียง1 ใน 3 ของกำลังการผลิตในประเทศที่ถูกใช้ แม้ว่าล่าสุดคณะกรรมการการวัคซีนแห่งชาติจะพิจารณาการกำหนดสัดส่วนของการส่งออกวัคซีน แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนและยังมีความเป็นไปได้ที่ว่าสัดส่วนที่จะปรับใหม่ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการในประเทศอยู่ดี ดังนั้นบทเรียนจากหลายประเทศที่เป็นฐานการผลิตวัคซีนที่มีการห้ามส่งออกวัคซีนเพื่อนำวัคซีนทั้งหมด ควบคุมสถานการณ์ในประเทศให้ได้ก่อน ส่งออกวัคซีนไปต่างประเทศนั้น อาจจะเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องกลับไปทำการบ้าน เพราะหากปล่อยให้สถานการณ์การแพร่ระบาดสวนทางกับจำนวนของวัคซีนในประเทศต่อไปแบบนี้ สุดท้ายอาจจะเกิดหายนะทางสาธารณสุขเหมือนที่ เกิดในประเทศอินเดียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนเรื่องของการตรวจหาเชื้อเชิงรุก เองนั้นก็เป็นไปอย่างทุลักทุเลด้วยจุดตรวจที่ มีจำกัดจนเกิด ภาพที่ประชาชนนั้นรวมตัวกันจำนวนมากเพื่อรอตรวจหาเชื้อโควิด ส่วนชุดตรวจโควิดแบบเร่งด่วนหรือ Antigen Test Kit ที่ประชาชนสามารถตรวจหาเชื้อเองได้นั้น กลับมีราคาสูงเมื่อเทียบกับต่างประเทศ จนทำเอาคนที่มีรายได้น้อยหาเช้ากินค่ำไม่สามารถจับต้องได้ ถึงแม้ล่าสุดรัฐบาลบิ๊กตู่จะเคาะมาตรการเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบจากมาตรการการล็อกดาวน์ออกมาแล้ว ทั้งในส่วนของ ผู้ประกอบการและลูกจ้าง แต่ก็เป็นการเยียวยาแบบกระปิดกระปอย และกระจุกอยู่แค่บางธุรกิจ และเยียวยาแค่ในพื้นที่สีแดงเท่านั้น ทั้งที่สถานการณ์โควิดขณะนี้กระจายไปทั่วประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกิดความเดือดร้อนกันไปทั่วทุกหัวละแหง ทุกธุรกิจ ทุกภาคส่วน ทุกพื้นที่ ได้รับผลกระทบไม่น้อยไปกว่ากัน และแทบจะเรียกได้ว่าการระบาดระลอกนี้หนักหนาสาหัสกว่าครั้งไหนๆ แต่การเยียวยาของรัฐบาลกลับมองแค่ผลกระทบแค่ส่วนเดียว นอกจากสมรภูมิโควิดแล้วยังมีสมรภูมิทางการเมืองที่รอเหยียบซ้ำ รัฐบาลบิ๊กตู่ให้จมดิน ล่าสุดพรรคฝ่ายค้านปักธงจองกฐินซักฟอก เตรียมที่จะยื่นญัตติ อภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 โดยพุ่งเป้าหลักไปที่ความล้มเหลวในการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 และปัญหาผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ ขณะที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สภาผู้แทนราษฎร นำโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็ได้ทีเดินเกมรุก ตรวจสอบการบริหารจัดการวัคซีนของรัฐบาลเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ โดยมองว่าการบริหารจัดการภายใต้รัฐบาลบิ๊กตู่ดำเนินการทุกอย่างล่าช้า พร้อมยังพ่วงการตรวจสอบบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกรณียืมนาฬิกาหรู และตรวจสอบหาข้อเท็จจริงกรณีที่บิ๊กตู่พักในบ้านรับรองของทัพบกชนิดที่ว่า กัดไม่ปล่อย และอีกประเด็นร้อนในการประชุมของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 สภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าจะมีการพิจารณางบประมาณของกลาโหมซึ่งจะรวมงบในการซื้อเรือดำน้ำอยู่ด้วย โดยกมธ.ฝั่งฝ่ายค้านนำโดยยุทธพงศ์จรัสเสถียร สส.มหาสารคาม รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เตรียมที่จะโยนคำถามกลางที่ประชุมกมธ.แบบจี้ใจดำว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำกับชีวิตประชาชนจะเลือกอะไร เพราะปัจจุบันผู้บัญชาการทหารเรือยังไม่มีท่าทีที่จะถอยในเรื่องนี้ แต่กลับกันยังคงเร่งเดินหน้าเต็มกำลัง ดังนั้นจุดนี้เป็นจุดที่จะต้องเลือกว่าระหว่างชีวิตคนไทยกับเรือดำน้ำ ตามด้วยความร้อนแรงทางการเมืองนอกสภา แม้การแพร่ระบาด ที่รุนแรงขึ้นจะทำให้การชุมนุมลดน้อยลง แต่ยังมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ ทั้งกรณีของกลุ่มไทยไม่ทนและการจัดคาร์ม็อบที่มุ่งกดดันพรรคร่วมรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ให้ถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลรวมไปถึงความเคลื่อนไหวของพรรคไทยสร้างไทย ที่นำโดยหญิงหน่อย คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทย ที่มีการระดมรายชื่อประชาชน 650,000 รายชื่อยื่นฟ้องบิ๊กตู่และผู้ที่เกี่ยวข้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบจากกรณีสั่งซื้อวัคซีนซิโนแวค เพิ่มเติม อีกจำนวน 10.9 ล้านโดสในวงเงิน 6,100 ล้านบาทแต่ไฮไลท์ทางการเมืองยังคงอยู่ที่โทนี่ วูดซัมหรือทักษิณชินวัตรในโลกคลับเฮาส์ ที่กระแสมาแรงแซงหน้าบิ๊กตู่ถึงขั้นออกมาเย้ยว่าพร้อมให้คำปรึกษากับรัฐบาลแบบ Work from Dubai ซึ่งก็เรียกเสียงเชียร์จากบรรดาแฟนคลับได้เป็นอย่างดี จนคะแนนนิยมพุ่งปรี๊ดสวนทางกับคะแนนนิยมของรัฐบาลพร้อมกันนั้นยังออกมาฟันธงว่าบิ๊กตู่จะยุบสภาช่วงปลายปีนี้ อย่างช้าไม่เกินเดือนมกราคม 2565 ปิดท้ายด้วยคำพยากรณ์ดวงเมืองประเทศไทย ช่วงครึ่งปีหลัง 2564 จากกูรูโหราศาสตร์หลายๆคน ต่างทำนายทายทักไปในทางทิศทางเดียวกันว่ามีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองโดยรัฐบาลอาจไม่ได้รับการสนับสนุนเหมือนเก่าจากประชาชนและกลุ่มนักธุรกิจที่เคยสนับสนุนเกิดความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลจนอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในคณะรัฐมนตรีหรือผู้บริหารโดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2564 ถึงกุมภาพันธ์ 2565 มีโอกาสสูงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้น ทั้งการประกาศยุบสภาหรืออาจจะเกิดรัฐประหาร ยึดอำนาจ ถึงเวลาที่บิ๊กตู่ควรจะต้อง take action ทำอะไรสักอย่างที่พอจะทำให้รัฐบาลเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนได้ในช่วงเวลาอันยากลำบากนี้หรือ หากทำอะไรไม่ได้เลยก็ควรจะพิจารณาตัวเอง ตามคำขอสุดท้ายของประชาชน และขออย่าดูถูกประชาชน เพราะหากดันทุรังต่อไปแบบนี้ทุกอย่างจะไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้และ เมื่อใดที่ประชาชนหมดความเชื่อมั่นในรัฐบาลเมื่อนั้นประเทศไทยอาจจะต้องเจอกับหายนะ